สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ wifi ของกล้อง Fujifilm นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Fuji เอ็กซ์ เอ ทู กับ Fuji เอ็กซ์ ที สิบ นะครับ อาจจะมีการเชื่อมต่อที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ มีแค่บางบางข้อที่มีขีดจำกัดในการใช้งานของเจ้า Fuji เอ็กซ์ เอ ทู นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงบ้างเรามาดูตัวแรกกันนะครับ Fuji เอ็กซ์ เอ ทู กับสมาร์ทโฟนนะครับ เวลา connect กันจะ connect แบบไหนบ้างนะครับ มีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็เปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องปกตินะครับ ตัวสมาร์ทโฟนนะครับต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า Fuji นะครับ Camera Remote ก็คือตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ คืออ่าตอนนี้เรามองข้ามไปก่อนนะครับ เรากดออกไปก่อนเนาะยังไม่ถึงขั้นตอนนะครับอ่าเบื้องต้นเรากดปุ่มอ่าเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ดูรูปนะครับ กดปุ่ม playback นะครับ กดดูรูปไป เสร็จปุ๊บเรามาตรงนี้นะครับ ปุ่มที่มีคำว่า เอฟ เอ็น นะครับ ฟังก์ชัน wifi คือปุ่มนี้เลยนะครับ กดไปหนึ่งทีครับ คือตัวกล้องเนี่ยก็จะฟ้องเตือนขึ้นมาบอกว่าดูและรับภาพบนสมาร์ทโฟนนะครับ อันที่สองส่งทีละภาพนะครับ อันที่สามส่งภาพที่เลือกคือเราเลือกไว้หลาย ๆ ภาพแล้วเราส่งทีเดียวนะครับ แต่ส่วนมากผมจะแนะนำให้ผู้ใช้งานเนี่ยแนะนำเป็นอันแรกเลยฮะดูและรับภาพบนสมาร์ทโฟนนะครับ พอนี้เสร็จปุ๊บเรากดโอเคนะครับมันตัวกล้องนี้จะปล่อยสัญญาณ wifi ออกไปนะครับ พอตัวกล้องปล่อยสัญญาณ wifi ออกไป เรามาดูที่สมาร์ทโฟนกันนะครับ ที่มือถือนะครับ เรามาที่ setting มือถือนะครับปุ๊บเปิด wifi นะครับ เราก็มาเปิด wifi นะครับ พอเปิด wifi เราไปตามหาคำว่า Fujifilm เอ็กซ์ เอ ทู นะครับ ถ้าใช่แล้วกด R ตัวที กดตรงนี้ครับดูที่กล้องด้วยนะครับ อ่า พอมัน connect กันเสร็จปุ๊บนะครับ connect เอ็กซ์ เอ ทู เสร็จเรากดออกครับ เราไปที่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมานะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันแรกเนี่ย Remote Control นะครับ อันนี้อธิบายก่อน ตัวแอปพลิเคชัน Remote Control สังเกตว่าจะเป็นตัวหนังสือสีเทา ซึ่งมันไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งซอฟต์แวร์ของ เอ็กซ์ เอ ทู มันไม่สามารถเป็น Remote Control ได้นะครับ Receive นะครับ ตัว Receive เนี่ยก็คือรับรับจากกล้องก็คือถ้าเราเลือกอันและอันที่สอง อันที่สองนะครับ ส่งทีละภาพเนี่ยเราต้องกด Receive นะครับ กล้องจะส่งมาให้ทีละภาพนะครับ ถ้าอันที่สามคือ Browse Camera นะครับ ตัว Browse เนี่ยก็คือเราสามารถเลือกเลือกก็คือเลือกจากสมาร์ทโฟนโดยรูปที่อยู่ในในกล้องได้เลย อย่างที่ผมเลือกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีเสร็จปุ๊บพอกดปุ๊บนะครับ ตัวกล้องก็จะฟ้องขึ้นมา บอกว่าคุณจะเชื่อมต่อกับ iPhone นะครับ รหัสนี้รหัสนี้มันมาจากไหนตรงนี้นะครับ ใต้สมาร์ทโฟนของเราจะมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันตรงกันเรากดโอเคจากตัวกล้องได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับปุ๊บนะครับ ตัวกล้องก็จะส่งสัญญาณภาพนะครับมาที่มือถือนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เรามีอยู่ใน Memory Card ที่อยู่ในตัวกล้องนะครับ เราอยากได้รูปไหนเราก็กดเลยครับ เลือกนะครับ อันนี้คือเลือกนะครับ กดติ๊กนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกอยู่นะครับ แล้วก็ติ๊กติ๊กขึ้นมานะครับ มีทั้งหมด อ่า มีกี่รูปเราก็เลือกได้หมดเลยนะครับ ไม่มีขีดจำกัดในการเลือกภาพนะครับ ถ้าเป็นแอปก่อนหน้านี้ก็จะมีได้แค่ สามสิบ ภาพนะครับ ถ้าเราเลือก อ่ะ โอเค ชอบแค่ ห้า รูปนี้นะครับ แล้วกด import ได้เลย นะฮะ รูปก็จะค่อยๆส่งมาทีละรูปนะครับ จนครบ ห้า รูปนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ ขึ้น complete นะครับ โอเค แล้วกด exit ได้เลยครับ กดออก คือกล้องก็จะตัดสัญญาณออกไปโดยปกตินะครับ กล้องก็จะตัดสัญญาณออกไปเลย นะครับ อันนี้คือของ เอ็กซ์ เอ ทู นะครับ ต่อไปเรามาดูว่า เอ็กซ์ ที สิบ มันมีข้อแตกต่างยังไงจาก เอ็กซ์ เอ ทู นะครับ อ่ะ เรามาดูเจ้า Fuji เอ็กซ์ ที สิบ กันบ้างนะครับ ว่าจะมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างกับ เอ็กซ์ เอ ทู นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ การติดตั้งแอปพลิเคชันยังใช้แอปพลิเคชันเดิมนะครับ Fuji Camera Remote นะครับ อย่างตัวกล้องก็ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมากมายนะครับ ก็คือเบื้องต้นก็กด on Camera ปกตินะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ เวลาเราเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ ทู เราต้องกด playback ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ แต่ เอ็กซ์ ที สิบ ไม่ต้อง playback นะครับ เอ็กซ์ ที สิบ ก็คือกด เอฟ เอ็น ได้เลยนะครับ ตุ่มปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้นิ้วโป้งตรงนี้เลยนะครับ กด เอฟ เอ็น ไปหนึ่งที เสร็จปุ๊บ ตัวกล้องเนี่ยจะปล่อยสัญญาณออกไป แล้วก็ไปที่มือถือนะครับ ไปที่เดิมครับ Setting นะครับ Wi-Fi นะครับ เปิดนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บทีนี้ มันจะมีเปลี่ยนจาก เอ็กซ์ เอ ทู เป็น เอ็กซ์ ที สิบ นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ ถ้ามัน connect แล้วก็ต้องกลับไปที่แอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ อ่า connect กันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ อ่า connect กันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกดออกครับ ไปที่เหมือนเดิมแอปพลิเคชันนะครับ เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้แหละ Receive เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม Receive คือเหมือนเดิมนะครับ ตัว About Camera ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัว นี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เวลาดึงไฟล์ภาพมันจะเป็นเขาเรียกว่าระบบ จี พี เอส นะครับ ฝังที่ที่รูปนะครับ แต่ว่าอันแรกที่เราใช้ เอ็กซ์ เอ ทู เนี่ย ตัวนี้ Remote Control เนี่ย มันจะเป็นสีเทา มันใช้งานไม่ได้ แต่ เอ็กซ์ ที สิบ ล่ะ เราลองดูครับ กดปุ๊บ ขึ้นมา เรามาดูที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะฟ้องเหมือนเดิมนะครับ คุณจะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับรหัส iPhone เครื่องนี้ใช่ไหมนะครับ มันจะมีฟ้องบอกนะครับ ถ้าใช่แล้วกดโอเค นะครับ มาละ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่า อ่า ดูนะครับ กล้องมันหันมาที่ผมนะครับ อ่า ลอง ลองดูว่า กล้องมันหันมาที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า โอเค ถ้าเราจะกดถ่าย กดชัตเตอร์นะครับ เราจะกดยังไงนะครับ ถ้าเราจะกดชัตเตอร์เรากดตรงนี้ กดได้เลยนะครับ แล้วก็ได้ภาพหนึ่งภาพนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับอ่าถ้าเป็นอันอื่นล่ะ ถ้าเป็นอันอื่นก็เหมือนเหมือนกันครับ เมื่อกี้ก็เหมือนกันกับ เอ็กซ์ เอ ทู เลยนะครับ การใช้งานเหมือนกันเลยที่เหลือนะครับ มีแค่ฟังก์ชันเดียวที่ต่างกันจาก เอ็กซ์ เอ ทู นะครับ โอเค หวังว่าทุกๆท่านที่รับชมนะครับ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆครั้งที่คุณลั่นชัตเตอร์ ขอบคุณครับ